พี่กับไอแบบไอใช้แขนและพี่กับไอสุดหนักพี่กับมึงและสุดหนักเราไทย ใช้แขนและพี่กับไอสุดหนักสุดท้ายรอวันสุดท้ายอารมณ์กระซิบเธอสัมผัสถึงความร้อนที่กำลังลุกโชนไหม
โย่ ก้าวเข้ามาในวงล้อมที่อนาคตปะทะนอสตราดามุสเขียนไว้แต่เรากำลังใช้ชีวิตตามบทบันทึกของเขาเจ็ดเดือนแห่งคลื่นสีเลือดทางเดินเปื้อนแดงด้วยความยิ่งผยองกลืนกินผู้อ่อนแอราชาแห่งความวุ่นวายเรืองอำนาจอำนาจมีเงาดำลากวิญญาณผ่านโคลนตมปลาตัวเล็กโดนทอดส่วนฉลามดื่มเลือดก๊าซเรือนกระจก choke ท้องฟ้าอีกสี่สิบปีเราจะจมน้ำแต่คนเดือดกรดเดี๋ยวนี้อารมณ์ไฟเมืองถูกเผา อารมณ์ไฟเมืองถูกเผา เอ้ย นี่คือคำทำนายหรือคำสาปจากมนุษย์สร้างเอลนีโญหายใจแผ่นดินซ้อมบทบทสุดท้ายสุริยะพิโรธไม่มีย้อนคือเราขุดคนโง่เก็บเกี่ยวบทกวีจักรวาล ดูพยากรณ์น้ำท่วมสงครามและน้ำตาแห่งน้ำมันเชื้อเพลิงขั้วโลกละลายถุงความกลัวถนนสู่หายนะศัตรูคือพลานจากด้านข้างเสียงกรอบแกรกแรกของกรรมสิ่งที่หวานก็ต้องเก็บผู้นำในหอคอยหน้าชาญดำโลกไว้เหมือนกามปูขณะผู้คนรวมพลังตะโกนไม่มีการเสียสละเอลนีโญเต้นรำกับทำนองคมคืนของนกกระสาชะตากรรมคือปืนที่ลั่นไกเราจะหลบมันทันไหม เอ้ย นี่คือคำทำนายหรือคำสาปจากมนุษย์สร้างเอลนีโญหายใจแผ่นดินซ้อมบทบทสุดท้ายสุริยะพิโรธไม่มีย้อนคือเราขุดคนโง่เก็บเกี่ยวบทกวีจักรวาล
โลดีเปียโนลึกลับลวงตาประทับหายนะมวนกระดาษเพลิงนุ่มรกจากมนุษย์วันสิ้นโลกบิงโกหมดเวลาแล้วเคียงตรงเต้นบนคมมีด ดัดไปมีดอกบาดเร็วนี้ โยเข็มนาฬิกาเดินดุดเมโทรนอมแห่งความหวาดหวาดหวันเพลย์ลิสต์อามาเก็ตตอนเล่นวนในหัว คนรวยเดิมพันชีวิตทอยลูกเต่าสลักจากกระดูกโอโซนร้าวทะเลกลายเป็นหิน อยากจะลาจนจุดไฟไม่ขีดในกลุ่มควันทุกการกระทำสะท้อนในคำนับพักจากวาวานนอสตราดามุสหรือมือเราใครเป็นผู้สาปมรดเผาถ่านบทต่อไปจะเลวร้ายกว่านี้
แสงว่าค่อยๆจางเสียงสะท้อนเลือนลาง คำทำนายหรือคาถาที่เราสร้าง ตะวันจ้องมอง มันไม่ประทับใจ เตือนตัว ปิดตกตัด ไฟโชนจริงๆนะ ละ